เทศบาลตำบลหลักเมืองรับเกียรติบัตรเป็นองค์กรที่มีผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 ได้ร้อยละ 100 เทศบาลตำบลหลักเมือง โดยนายศรีนาถรุ่งจรูญนายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง เขารับเกียรติบัตรเป็นองค์กรที่มีผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 ได้ร้อยละ 100 จากนางสาวธิติรักษ์คำพา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ในการประชุมผู้บริหารท้องถิ่นครั้งที่ 3/2568
นายสินาถรุ่งจรูน นายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง พร้อมด้วยนายนรเศรษฐ์รุ่งจรูน ปลัดเทศบาล และนางลัดดาศรีสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหลักเมืองจังหวัดราชบุรี ได้ร่วมกันมอบชุดกีฬาให้กับตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเทศบาลตำบลหลักเมือง และโค้ชผู้ฝึกสอน ในการเข้าร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกระดับภาคกลาง ครั้งที่ 40 โอ่งมังกรเกมส์ 2025 ระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม 2568 ณ จังหวัดราชบุรี
นายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง เจ้าหน้าที่งานพัฒนาชุมชน ร่วมกันส่งมอบไม้เท้าขาว ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี เพื่อมอบให้กับผู้พิการทางสายตา พื้นที่หมู่ 5 ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ซึ่งไม้เท้าขาวใช้เพื่อนำทาง และช่วยให้ผู้พิการทางการมองเห็น สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยในการสำรวจเส้นทางและสิ่งกีดขวาง
นายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง เข้าพบนายสุทธิพงศ์พุทธจันทรา เพื่อร่วมแสดงความยินดีในโอกาสได้รับการแต่งตั้งเป็นปลัดจังหวัดราชบุรี นายศรีนาถรุ่งจรูน นายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง พร้อมด้วยนายนรเศรษฐ์รุ่งจรูน ปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลหลักเมือง เข้าพบนายสุทธิพงศ์พุทธจันทรา ปลัดจังหวัดราชบุรี ณ ที่ทำการปกครองจังหวัดราชบุรี ศาลากลางจังหวัดราชบุรี เพื่อร่วมแสดงความยินดีในโอกาสได้รับการแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งปลัดจังหวัดราชบุรี ตามคำสั่งกระทรวงมหาดไทย
การประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 เทศบาลตำบลหลักเมือง จัดประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 เพื่อรับทราบผลการปฏิบัติงานในช่วงเดือนตุลาคม และมอบหมายนโยบายที่สำคัญ รวมถึงการจัดโครงการกิจกรรมของเทศบาลตำบลหลักเมือง ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 ถึงเดือนมกราคม 2569 ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 4 สำนักงานเทศบาลตำบลหลักเมือง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี โดยมีนายศรีนาถรุ่งจรูน นายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง เป็นประธานในการประชุม และนายนรเศรษฐ์รุ่งจรูน ปลัดเทศบาลตำบลหลักเมือง เป็นผู้ดำเนินวาระการประชุมในครั้งนี้